ในวันนี้นะครับผมจะใช้ผลบิ๊กมัมล่าดาบ SaberV สอง แต่วันนี้อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยต้องมาพากย์คลิปนี้นะเพราะไมค์เนี่ยมันไม่อัดให้ผมแล้วตอนอัดคลิปอะไรจะเป็นยังไงนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง พัน ไลค์นะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยครับผม Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass map Blox Fruits All Star Anime Adventure Toilet Tower Defense และสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากปั้น ไอ ดี ใหม่ทางร้านก็มีไก่ตันมาเสิร์ฟเหมือนกันนะและยังมีบริการรับฟาร์มอีกด้วยมีครบขนาดนี้ไม่ไปจัดไม่ได้แล้วไอ้ตอบไวเติมไวปลอดภัยแน่นอนใครสนใจทักแชทเพจหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย
ลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking เป็น
ครับ
smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบ
อย่างแรกนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าในดีนี้นะครับผมได้มีดาบ Saber เป็นที่เรียบร้อยแล้วและ skill ก็ครบแล้วด้วยที่เหลือแค่การเอาไปทำ วี สอง นะครับแต่มันก็จะง่ายเกินไปสำหรับผมผมก็ได้ตัดสินใจนะครับจะเอาผลบิ๊กมัมมาฟาร์มให้ skill ครบด้วยนะฮะแล้วค่อยไปทำ วี สอง ทีเดียวหลังจากที่ทำ วี สอง เสร็จนะครับผมก็จะนำไปตีบวกอีกทีนั่นเองซึ่งต้องบอกก่อนเลยครับว่าผลบิ๊กมัมเนี่ยเป็นผลปีศาจที่ใช้ mastery ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับใช้มากสูงสุดนะครับถึง สามร้อยห้าสิบ เลยถึงจะสามารถใช้ได้ทุก skill เพราะงั้นนะครับก็เหมือนเดิมเลยก็ได้ทำการเติม mastery คูณสองมาช่วยในการฟาร์มนะฮะและการฟาร์มที่ดีที่สุดของผลปีศาจครับก็คงไม่พ้นการตีบอสซึ่งบอสตัวแรกนะครับที่ผมจะจัดการในคลิปนี้นะครับก็คือโดฟามิงโกนั่นเองเพราะมันอยู่ใกล้สุดนะครับและความสามารถของผลบิ๊กมัมนะครับที่แทบจะเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยก็คือการเสกลูกน้องออกมาช่วยนั่นเองแต่การที่จะเสกออกมาได้นั้นเราก็ต้องใช้สปิริตนะครับซึ่งสปิริตมันก็จะขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเห็นว่าหลอดของสปิริตเนี่ยมันจะมีอยู่สองสีนะครับซึ่งก็จะมีสีฟ้ากับสีแดงนั่นเองซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยใช้เมาส์จิ้มลงไปตรงพื้นตอนหลอดสีฟ้านะฮะเราก็จะได้ buff จากลูกน้องนั่นเองจะมีการวิ่งเร็วนะครับจากหมูแล้วก็การเพิ่มเลือดนะครับหรือว่าฮิวเลือดเนี่ยจากดวงดาวนะฮะแต่ถ้าหากว่าขีดนะครับไปอยู่ตรงหลอดสีแดงก็ได้ลูกน้องที่จะออกมาช่วยโจมตีนั่นเองนะครับหลังจากจัดการกับโดฟามิงโกเสร็จนะครับผมก็ได้ mastery มาทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสอง mastery นะฮะได้มาค่อนข้างที่จะน้อยเลยแต่ก็ได้ skill ใหม่มาด้วยนะครับเป็น skill F นั่นเองซึ่ง skill นี้ไม่ได้ช่วยสร้าง damage นะครับแต่จะช่วยทำให้เรานะฮะสามารถขี่ลูกน้องของตัวเองได้แล้วก็จะบินไปบนฟ้านั่นเองจัดการโดฟามิงโกเสร็จนะครับก็มาจัดการกับบอสไดมอนด์กันต่อเลยอย่างที่เห็นนะฮะผมมี skill ของผลปีศาจค่อนข้างที่จะน้อยก็เลยใช้เป็นในเรื่องของหมัด God Human นะครับในการช่วยตีบอสไม่งั้นตัวหนึ่งคงใช้เวลาจัดการเป็นชาติแน่นอนจริงๆมันก็ไม่ถึงหรอกผมแค่เปรียบเปรยเฉยๆใช้เวลาไม่นานมากนะครับผมก็สามารถจัดการกับบอสไดมอนด์ลงไปได้ซึ่งก็ได้ mastery มาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะหลังจากจัดการกับบอสไดมอนด์เสร็จผมก็ได้มุ่งหน้าไปจัดการกับบอสเจเนมี่กันต่อเลยซึ่งบอสตัวนี้ก็ใช้ไปในเรื่องของผลสปริงด้วยนะครับก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะฮะผมแค่บอกเฉยๆสุดท้ายก็โดนลูกน้องที่ผมเนี่ยปล่อยออกมาจัดการไปได้อย่างง่ายดายและในตอนนี้นะครับผมก็ได้มี mastery ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแล้วนะฮะบอกได้เลยว่าอีกนานแน่นอนนะครับกว่าจะได้ทุก skill แต่ก็เกือบที่จะได้ skill X แล้วนะฮะอย่างน้อยก็ดีนะครับที่มี skill ให้เราเนี่ยได้เล่นบ้างและบอสตัวต่อมานะครับก็คือบอสที่ใช้ผลน้ำแข็งตื่นถ้าชื่อตามการ์ตูนก็น่าจะเอาโอคิยิซึ่งบอสตัวนี้นะครับถ้าดวงดีหน่อยมันก็จะ drop เป็นในเรื่องของกุญแจของหีบดาบเรนโงคุนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวันพีซมาด้วยบอกได้เลยว่าหาไว้ก็ดีเหมือนกันนะพออัปเดตหน้านะครับมันก็จะถูก rework นั่นเองสำหรับดาบเรนโงคุเหมือนเดิมครับใช้เวลาไม่นานมากนักก็สามารถจัดการกับบอสลงไปได้แล้วก็ทำให้ได้ skill ใหม่มาด้วยนะครับเป็น skill X นั่นเองซึ่ง skill นี้นะครับจะเป็นการปล่อยลูกไฟออกไปข้างหน้าแล้วก็จะระเบิดออกจากนั้นนะครับคนที่โดน skill นี้ก็จะติดสถานะการเผาด้วยนะฮะบอกได้เลยว่า ถ้าคนโดนนี่มีร้องแน่นอนเพราะ damage skill นี้โคตรแรงเลย skill ของผลบิ๊กมัมเนี่ยมีแต่โกงๆนะฮะเท่าที่ดูมาในระหว่างการเดินทางไปที่เกาะสุดท้ายนะครับผมก็ถูกเรือผีโจมตีผมก็ได้ตัดสินใจว่าจะลองจัดการกับเรือผีหน่อยเพราะส่วนมากเนี่ยผมแทบไม่ได้ตีเรือผีเลยนะฮะสู้อยู่สักพักหนึ่งแต่เสียดายที่เรือผมนะครับมาโดนเรือผีจมไปก่อนทำให้เรือผีนี้ได้หายไปด้วยนะครับเพราะว่าเป้าหมายของเรือผีเนี่ยคือการจมเรือของผู้เล่นนั่นเองหลังจากมาถึงเกาะสุดท้ายได้นะครับผมก็ได้มุ่งหน้าไปจัดการกับบอสที่เกาะนี้บอกได้ว่าบอสตัวนี้ค่อนข้างที่จะป่วนเลยนะครับเพราะนอกจาก skill ของมันที่มันสามารถผลักเราได้แล้วก็ล็อกเราได้เนี่ยมันยังสามารถเสกเจ้าทะเลออกมาช่วยในการโจมตีเราได้อีกด้วยนะฮะบอกได้เลยว่าโคตรป่วนและ skill แต่ละ skill ของเจ้าทะเลบอกได้เลยว่าหัวจะปวดนะฮะผมก็ได้ทุรนทุรายนะครับสู้กันมาอยู่สักพักหนึ่งในที่สุดก็สามารถจัดการกับบอสลงไปได้อีกแล้วนะฮะและบอสนะครับก็ได้ drop มาเป็นในเรื่องของ Dragon Trident ด้วยนะครับก็คืออาวุธที่บอสเนี่ยใช้โจมตีเราเมื่อกี้นั่นเองนะฮะแต่ก็น่าเสียดายตรงที่ว่าเราเนี่ยมีอาวุธนี้อยู่แล้วจัดการกับบอสเงือกเสร็จนะครับก็มาจัดการกับสโมเกอร์กันต่อเลยซึ่งบอสตัวนี้ครับจะมี skill ที่ทำให้เราเนี่ยหน้ามืดด้วยนะครับเป็นบอสอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะป่วนเลยเหมือนกันนะฮะแต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเลเวลของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยและผมนะครับก็สามารถจัดการลงไปได้อีกเช่นเคยและตอนนี้นะครับผมก็มี mastery ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วนะฮะมาถึงบอสตัวสุดท้ายที่เกาะกรีนโซนนะครับก็คือฟูจิโทระนั่นเองสำหรับบอสตัวนี้นะครับผมยกให้เป็นบอสที่ขี้งกที่สุดในเกมเลยละกันนะฮะพอมันเนี่ย drop ดาบออกมาได้ยากมากๆเลยนะครับทั้งที่ระดับของดาบก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นส่วนพลังของบอสตัวนี้ก็คือผล gravity นะครับมันก็จะสามารถทำให้อุกกาบาตเนี่ยตกลงมาใส่เราได้นั่นเองนะฮะแต่ว่าเราเนี่ยก็สามารถหลบ skill มันได้อย่างง่ายดายเลยนะครับเพียงแค่กระโดดขึ้นฟ้าเนี่ยก็จะไม่โดน skill ของมันแล้วนะแล้วก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่าบอสตัวเนี้ยเป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะขี้งกเลยนะครับแต่ไม่รู้ทำไมในรอบนี้มันถึง drop ดาบมาให้ผมเฉยเลยนะฮะแต่ก็ดีนะครับที่มัน drop มาสักทีปกติไม่ค่อยจะ drop เลยจัดการกับบอสเสร็จนะครับผมก็ได้มุ่งหน้าไปที่หน้าเกาะนะฮะเนื่องจากว่าผมเนี่ยต้องไปดูนะครับว่าการจะตีบวกเซเบอร์เนี่ยต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างหลังจากมาเช็คแล้วนะครับสรุปได้ว่าผมเนี่ยมีวัตถุดิบไม่พอนั่นเองซึ่งก็ได้ขายเป็นในเรื่องของแร่แมกมาสิบอันกับกัมมันตรังสีหนึ่งอันนะฮะซึ่งกัมมันตรังสีนะครับก็สามารถหาได้ตรงมอนแถวๆโรงงานส่วนแร่แมกมานะครับจะหาได้ที่เกาะครึ่งหนาวครึ่งร้อนหรือเกาะที่มีมอนแมกมาเกิดนั่นเองจากนั้นนะครับผมก็ได้เริ่มตามหาวัตถุดิบชิ้นแรกซึ่งมันก็คือกัมมันตรังสีนะฮะเพราะว่ามันเป็นระดับ uncommon น่าจะหายากกว่าแร่แมกมาแน่นอนผมก็เลยเลือกที่จะมาหามันก่อนนะฮะแต่ถ้าว่าผมตีมอนไปแค่ไม่กี่ตัวมันก็ได้ drop มาให้ผมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกัมมันตรังสีก็ได้ว่าโคตรโชคดีเลยและหลังจากนี้นะครับผมก็จะให้น้องของผมนะครับเข้ามาช่วยในการตีบอสเพราะถ้าหากว่าผมเนี่ยยังเดินทางจัดการบอสคนเดียวเนี่ยคงนานมากแน่ๆนะครับกว่า skill ของผลบิ๊กมัมเนี่ยจะครบหลังจากจำตัวน้องของผมได้นะครับผมก็ได้ให้น้องผมเนี่ยเล่นเป็นในเรื่องของรหัสหลังของผมนะเพราะมันสามารถเสกบอสได้นั่นเองนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับกลับไปเหมือนตอนต้นคลิปก็คือการที่เราเนี่ยเริ่มต้นตีบอสในโลกสองทั้งหมดนะครับก็คือวนไปจนกว่า skill ผลบิ๊กมัมจะครบนั่นเองตัวแรกก็คือโดฟามิงโกนะครับแต่ว่าครั้งเนี้ยหลังจากที่ผมเนี่ยจัดการกับโดฟามิงโกเสร็จเนี่ยพวกผมเนี่ยก็ได้ทำการเข้าไปตีบอสเงือกกันเลยนะฮะเพราะว่ามัน drop mastery เยอะนั่นเองแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับช่วยกันรุมกระทืบบอสหลังจากจัดการบอสตัวนี้ได้ก็เปลี่ยนไปตีบอสตัวต่อไปวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะหลังจากวนกันอยู่สักพักใหญ่ๆเลยนะครับน้องผมนะครับก็ได้ชวนให้ผมเนี่ยไปฟาร์มบอสที่โลกสามเอานะเพราะมันน่าจะไวกว่าโลกสองแน่นอนนะครับตอนแรกผมก็กะว่าจะไม่ไปหรอกนะครับเพราะว่าคลิปนี้กะว่าจะเล่นอยู่ที่โลกสองนะแต่เนื่องด้วยผลของบิ๊กมัมนะครับฟาร์มค่อนข้างที่จะยากเลยนะฮะผมก็เลยตัดสินใจต้องไปฟาร์มต่อที่โลกสามนั่นเองแต่ก่อนที่จะไปโลกสามนะครับผมเนี่ยก็อยากได้ skill C ของผลบิ๊กมัมนะฮะผมก็เลยมุ่งหน้ามาที่เกาะสุดท้ายของโลกสองเพื่อที่จะมาจัดการกับบอสมนุษย์เงือกซึ่งพวกเรานะครับก็ได้รุมตีบอสอยู่สักพักหนึ่งในที่สุดก็สามารถจัดการกับบอสลงไปได้แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้ผมเนี่ยได้รับ skill C มานะฮะเพราะได้รับ mastery มาเพียงแค่สอง องร้อยสี่สิบห้า ซึ่งก็ขาดอีกเพียงแค่ห้า mastery นะครับและบอสตัวนี้ก็ได้ drop มาเป็นในเรื่องของ Water Key ด้วยนะครับซึ่งมันก็คือกุญแจที่เอาไว้ทำหมัดเงือก วี สอง นั่นเองหลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางมาที่เกาะปราสาทน้ำแข็งนะครับเพื่อที่จะมาจัดการกับบอสตัวต่อไปก็คือบอสน้ำแข็งหรือบอสอังโอกิยินั่นเองก็เหมือนเดิมเลยนะครับสู้กันอยู่สักพักหนึ่งนะฮะตีกันไปตีกันมาและในที่สุดพวกเราก็สามารถจัดการกับบอสลงไปได้นะครับแล้วก็ได้รับมาเป็นในเรื่องของ skill C สักทีและหลังจากนี้นะครับผมก็จะเดินทางไปฟาร์มต่อที่โลกสามแล้วนะฮะไว้ไปเจอกันอีกทีนึงตอนที่ skill ครบเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะนานเกินไป
A few moments later.
ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับจริงๆก็นานมากๆเลยแหละในที่สุดนะครับผมก็มี mastery อยู่ที่สามร้อยสี่สิบสามแล้วนะฮะผมก็เลยเลือกที่จะไม่ตีบอสต่อนะครับเพราะมันเสีย Robux ในการเสกบอสนะครับเพียงแค่ไม่กี่ mastery ถ้าเสกบอสออกมาคงจะเสียดาย Robux แย่นะครับเพราะมันต้องใช้ทั้งหมดห้าสิบ Robux นะครับในการเสกบอสผมก็เลยเดินทางมาที่เกาะคาตาคุริเพื่อที่จะมาฟาร์ม mastery ที่เหลือจากมอนนั่นเองเมื่อมาถึงก็วิ่งเข้าใส่มอนเลยนะครับเพราะผมเนี่ยอยากให้การฟาร์มตรงนี้จบลงเร็วๆอย่าลืมไปนะครับว่าเราเนี่ยยังต้องไปล่าคนเพื่อที่จะทำ Saber วี สอง อีกแล้วก็ต้องไปนั่งหาแร่แมกมาเพื่อมาตีบวกดาบด้วยนะครับสำหรับการฟาร์มนะครับก็แค่รวมมอนแล้วก็ใช้ skill ของผลบิ๊กมัมนะครับในการจัดการทีเดียวไม่ได้ยากอะไรมากมายถ้าเป็นมิวนไปสักพักหนึ่งนะครับและในที่สุดก็ได้ skill สุดท้ายมาสักทีนะฮะสำหรับ skill นี้นะครับบอกได้เลยว่า damage เนี่ยแรงมากๆเลยนะครับโดนทีนี้มีร้องแน่นอนและภารกิจต่อไปของเราก็คือการทำ Saber วี สอง ซึ่งผมก็เพิ่งนึกออกนะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปไล่ฆ่าคนในเซิร์ฟหลักก็ได้นะครับเพราะในตอนนี้ผมมีรหัสหลักของตัวเองอยู่ในเซิร์ฟนี้นั่นเองผมก็เลยบอกให้น้องของผมนะครับไปเปลี่ยนฝั่งเป็นทหารเรือเพื่อที่ผมเนี่ยจะมา kill แล้วก็รับดาบ Saber วี สอง ไปนั่นเองซึ่งก็เป็นอะไรที่ง่ายดายมากเลยครับแล้วก็เสร็จไปอีกภารกิจหนึ่งและอย่างต่อไปนะครับก็คือการตีบวกดาบแต่ก็อย่างที่รู้ๆกันเลยครับวัตถุดิบของผมเนี่ยมันยังไม่ครบนั่นเองผมก็เลยมุ่งหน้าไปที่เกาะครึ่งหนาวครึ่งร้อนนะครับเพื่อที่จะไปฟาร์มแร่แมกมาต่อนั่นเองแต่ไม่ว่าผมเนี่ยจะตีมอนไปกี่ตัวก็ไม่มีวี่แววว่าแร่แมกมาจะ drop มาให้ผมเลยผมก็เลยตัดสินใจที่จะกลับไปที่โลกแรกนะครับเพราะคิดว่าโอกาส drop เนี่ยมันน่าจะเยอะกว่านั่นเอง แต่ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเพราะโอกาส drop เนี่ยแทบจะเท่ากันเลยนะฮะใช้เวลาตีมอนวนไปเรื่อยๆและในที่สุดนะครับก็ drop มาแล้วหนึ่งอันที่จะ drop มาแค่หนึ่งอันนะครับแต่อย่างน้อยมอนที่โลกแรกเนี่ยก็ตีง่ายกว่าโลกสองแน่นอนจากนั้นผมได้ทำการวนตีมอนไปเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดเนี่ยแร่แมกมาของผมก็ drop มาจนครบสิบอันสักทีและหลังจากได้วัตถุดิบมาจนครบแล้วนะครับผมก็ได้เดินทางต่อไปที่เกาะบากี้เพื่อที่จะนำดาบเซเบอร์เนี่ยไปตีบวกนั่นเองซึ่งการตีบวกครั้งนี้นะครับก็จะบวก damage ของดาบเซเบอร์เนี่ยขึ้นมาเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะฮะโอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับภารกิจของเรานะครับในคลิปนี้ก็เสร็จไปทั้งหมดสามอย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะคือการฟาร์ม skill ของผลปีศาจให้ครบสามร้อยห้าสิบ mastery นะฮะก็คือครบทุก skill นั่นเองแล้วก็คือการทำ Saber วี สอง จากนั้นก็นำมาตีบวกนะครับซึ่งก็ครบเป็นที่เรียบร้อยละโอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปที่โคตรจะสั้นเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการเอามาเรียบเรียงแล้วก็มาพากย์ตามหลังใหม่นะครับเพราะงั้นอาจจะไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำนะโอเคสำหรับในคลิปนี้นะฮะใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์ผมด้วยสัก หนึ่งพัน ไลค์แล้วกันนะครับนานๆทีเรามาพากย์ตามหลังแบบนี้นะฮะบอกได้เลยว่าเหนื่อยเอาเรื่องเลยครั้งหน้าผมจะเช็คไมค์ดีๆแล้วนะฮะผมจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้อีกนะเพราะว่าผมเหนื่อยนั่นเองในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม